ครับผมอยากให้ทางโค้ชได้พูดถึงความรู้สึกของเกมในวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เกมวันนี้นะถ้าพูดถึงภาพรวมแล้วก็สนุกนะครับแต่แม่โจ้มาวันนี้แม่โจ้เสียประตูไวไปหน่อย นะครับเมื่อเสียประตูไว ระบบการเล่นของเราก็ต้องเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับจากโซนที่ เราจะรับและโต้เราต้องกลับมาแลกตรงนี้นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็น้องๆของเราทำเต็มที่แล้วครับเพราะว่า เราจบในครึ่งแรกอยู่ที่สกอร์ 1-1 ถือว่าตามเป้าของเราแล้วนะครับตอนแรกครับ
ครับ แล้วก็กลับไปนี่มีการบ้านอีกเยอะเลยคิดว่าน่าจะไปปรับตรงไหนเพิ่มบ้างครับในส่วนของทีมครับ
ก็อีกเยอะครับโดยเฉพาะกองหลังนะครับกองหลังอีกอย่างหนึ่งนะพอเริ่มครึ่งหลังมาผมขอตินิดนึงครับว่าเราเสียจุดโทษง่ายไป
ครับ
นะครับบอลอยู่ในตรงนี้ในเอเรียตรงนี้ผมว่า ไม่น่าเป็นจุดโทษอ่ะถ้ามุมมองของผมนะมุมมองของสตาฟโค้ชและทีมงานของผมว่าไม่น่าเป็นจุดโทษพอเป็นจุดโทษมันผมกล่าวแต่ข้างต้นแล้วว่าวิธีการเล่นรูปแบบการเล่นมันก็เปลี่ยนไป
ครับ ครับ ครับผม
นะครับแต่ที่ ผมอาจจะได้มั่ง
อืม
นะครับอย่างลูกแฮนด์บอล
ครับ
ตามหลักแล้วผมต้องได้ลูกนั้นนะครับแต่ว่าเราเคารพในผู้ตัดสินตลอดนะครับเราเคารพเราไม่โจ้เรามีสปิริตอยู่แล้วครับโดยความเป็นลูกไม่โจ้เราจะไม่แตะกับริฟเฟอรี่เราจะไม่แตะกับผู้ตัดสิน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ว่า ถ้าผมมา 3-2 ล่ะ
อืม
ใช่ไหมครับผมเกมมันก็จะเพิ่มความสนุกขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องยอมรับในสกอร์ที่มันออกมานะครับ
ครับสุดท้ายครับ3เกมที่ผ่านมา
ครับ
ทางโค้ชมีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็3เกมที่ผ่านมาก็ไม่ตามเป้าที่ผมวางไว้นะครับไม่ตามเป้าผมตั้งไว้ว่าอย่างต่ำเราต้อง5แต้ม นะครับหรือ4แต้มกับแมตช์อุทัยวันนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องทำงานกันหนักต่อไปสตาฟก็ต้องทำงานหนักต่อไปทีมที่เหลือถ้าเราจะอยู่ ต้นตารางหรือหัวตารางเราต้องเก็บมันหมดนะครับเรายังเจอ หนักๆก็อีกหลายทีมอยู่เพราะผมบอกแล้วว่าปีนี้ทุกทีมดีหมดครับที่มาอยู่ใน
ครับ ทุกทีม ครับผมครับ
T3 โซนของภาคเหนือของเราทั้งหมดครับ
ครับผมครับก็เดี๋ยวขอให้ได้โชคดีนะครับเป็นไปตามเป้าที่ตามที่สโมสรแล้วก็ทางทีมงานได้วางแผนไว้นะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ